เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
สวัสดีค่ะน้องๆ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับเจาะข้อสอบ เก้า วิชาสามัญชีววิทยา ของอาจารย์สมานแก้วไวยยุทธชุดที่ ห้า ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็มาต่อกันเลยกับข้อ ห้าสิบสี่ ค่ะ ข้อ ห้าสิบสี่ นะคะ โจทย์ถามว่า สาเหตุใหญ่ของการเปลี่ยนแปลงศักย์ไฟฟ้าในเซลล์ประสาทอย่างรวดเร็ว จากลบเจ็ดสิบเป็นบวกห้าสิบมิลลิโวลต์เนี่ย ระหว่าง action potential นะคะ เกิดเนื่องจากการไหลเข้าของไอออนใด choice หนึ่ง คลอไรด์ choice สอง โซเดียม choice สาม แคลเซียม choice สี่ โพแทสเซียม และ choice ห้า โซเดียมกับโพแทสเซียมค่ะ อ่ะ ข้อนี้นะคะเขาก็มีการพูดถึงการเปลี่ยนแปลงศักย์ไฟฟ้าในระหว่าง action potential หรือว่าเป็นการส่งกระแสประสาทนะคะ เพราะฉะนั้นน้องๆต้องมารู้ก่อนเนอะว่า action potential เนี่ยมันมีกี่ขั้นตอนนะคะ แล้วก็แต่ละขั้นตอนเนี่ยมันเกิดจากการไหลเข้าหรือไหลออกของไอออนใดบ้างนะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับมาพิจารณาโจทย์ข้อนี้กันนะคะ อ่ะ เราไปดูการส่งกระแสประสาทหรือว่า action potential กันเลยค่ะสำหรับการถ่ายทอดกระแสประสาทนะคะ ปกติแล้วเนี่ยศักย์ไฟฟ้าเยื่อเซลล์ในสภาวะปกติจะมีค่าเท่ากับลบเจ็ดสิบมิลลิโวลต์ค่ะอ่ะ ซึ่งศักย์ไฟฟ้าเยื่อเซลล์เนี่ยในสภาวะปกติเนี่ยนะคะ เขาจะเรียกว่าในสภาวะ resting state นั่นเอง โดยสาเหตุนะคะที่ทำให้ศักย์ไฟฟ้าเยื่อเซลล์เนี่ยเป็นลบถึงขนาดลบเจ็ดสิบมิลลิโวลต์เนี่ยมีอยู่สองสาเหตุหลักๆด้วยกันค่ะ หนึ่งก็คือเกิดจากการที่โพแทสเซียมไอออนนะคะที่อยู่ภายในเซลล์เนี่ยไหลออกนอกเซลล์ผ่านโพแทสเซียมโพแทสเซียม leakage channel ในปริมาณที่มากกว่าโซเดียมไอออนที่ไหลเข้าเซลล์นั่นเอง มันก็เลยทำให้สุทธิแล้วนะคะ เซลล์เนี่ยจึงมีการสูญเสียประจุบวกมากกว่าการได้รับประจุบวกเข้ามา อ่ะ จึงทำให้ศักย์ไฟฟ้าเยื่อเซลล์เนี่ยเป็นลบนั่นเอง เราค่อยๆเขียนกันนะคะ อ่ะอันนี้นะคะเป็นเหตุผลแรกเนอะที่ทำให้ศักย์ไฟฟ้าเยื่อเซลล์เนี่ยเป็นลบ ก็จะเป็นเหตุผลเกี่ยวกับการไหลเข้าไหลออกของไอออนต่างๆนะคะ ส่วนอีกเหตุผลหนึ่งค่ะเป็นเหตุผลที่เกี่ยวข้องกับ โครงสร้างภายในเซลล์ก็คือโปรตีนและกรดนิวคลีอิกภายในเซลล์นะคะจะมีประจุเป็นลบ และโปรตีนและกรดนิวคลีอิกเนี่ยมันไม่สามารถเคลื่อนออกไปนอกเซลล์ได้มันก็เลยทำให้ภายในเซลล์เนี่ยมีประจุเป็นลบเมื่อเทียบกับนอกเซลล์นั่นเองค่ะ อ่ะ อันนี้นะคะก็เป็นสองเหตุผลเนอะที่ทำให้ศักย์ไฟฟ้าเยื่อเซลล์เนี่ยมันเป็นลบ ถึงขนาดลบเจ็ดสิบมิลลิโวลต์นั่นเอง อ่ะต่อมานะคะเดี๋ยวพี่จะพาน้องๆเนี่ยไปดู ขั้นตอนการส่งกระแสประสาทกัน โดยเราจะต้องดูจากกราฟนะคะ เป็นกราฟระหว่างศักย์ไฟฟ้าเยื่อเซลล์แล้วก็เวลาค่ะ ศักย์ไฟฟ้าเยื่อเซลล์ก็จะมีหน่วยเป็นมิลลิโวลต์นะคะ อ่ะ เรามาเริ่มกันเลย เหตุการณ์ช่วงแรกนะคะ ก็จะเป็นตรงนี้เนาะช่วงที่หนึ่ง ช่วงนี้เราจะเห็นว่าศักย์ไฟฟ้าเยื่อเซลล์เนี่ยก็คือ มีขนาดลบเจ็ดสิบมิลลิโวลต์ก็เป็น เขาเรียกว่าระยะพักหรือว่าระยะ resting state นะคะ ก็คือมันเป็นสภาวะปกติค่ะที่ยังไม่มีสิ่งเร้ามากระตุ้น ก็เลยทำให้ voltage gated sodium channel และ voltage gated potassium channel เนี่ยมันยังปิดอยู่ มีเฉพาะ passive channel เท่านั้นนะคะที่เปิด ก็เลยทำให้ไอออนโซเดียม ของโซเดียมไอออนและโพแทสเซียมไอออนเนี่ยอยู่ในสภาวะสมดุลที่ลบเจ็ดสิบมิลลิโวลต์นั่นเอง อ่ะ ค่อยๆเขียนกันนะคะ ระยะหนึ่งเนี่ยเขาจะเรียกว่า resting resting state หรือว่าเป็นระยะพักนะคะ เป็นระยะที่ยังไม่มีสิ่งเร้ามากระตุ้น ทำให้ voltage gated sodium และ potassium channel เนี่ย ยังปิดอยู่นะคะ มีแต่ passive sodium และ potassium channel ที่เปิด จึงทำให้โซเดียมไอออนและโพแทสเซียมไอออนเนี่ยอยู่ในสภาวะสมดุลค่ะ อ่ะ อันนี้ก็คือระยะแรกนะคะ resting state ต่อมา ก็เข้าสู่ระยะที่สองค่ะ ระยะนี้เนี่ยน้องๆจะสังเกตว่าศักย์ไฟฟ้าเยื่อเซลล์เนี่ยมีความเป็นบวกมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ จนเกือบถึง ห้าสิบ มิลลิโวลต์อ่ะ สาเหตุที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้เนี่ย เนื่องจากว่ามีสิ่งเร้านะคะมากระตุ้นเซลล์ประสาทจนถึง threshold level แล้วทำให้ voltage gated sodium channel เนี่ยมันเปิดออกค่ะทำให้โซเดียมไอออนที่ปกติมันจะอยู่นอกเซลล์เนี่ยมันไหลเข้ามาภายในเซลล์ พอไหลเข้ามาภายในเซลล์ปุ๊บทำให้เซลล์ประสาทเนี่ยได้รับประจุบวกมากขึ้นใช่ไหมศักย์ไฟฟ้าเยื่อเซลล์มันก็จะเริ่มเป็นบวกมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนั่นเอง สำหรับระยะที่สองนะคะ เขาจะเรียกว่า depolarization ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเขียนเหตุการณ์ในขั้น depolarization กันเลยอ่ะ อันนี้นะคะก็เป็นเหตุการณ์ในระยะที่สอง depolarization เนอะศักย์ไฟฟ้าเยื่อเซลล์เนี่ยจะเริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ อ่ะ แต่พอมันถึงที่จุดจุดหนึ่งนะคะ น้องๆจะสังเกตว่า ศักย์ไฟฟ้าเยื่อเซลล์เนี่ยพอมาถึงจุด peak ปุ๊บมันก็จะเริ่มลดลงเป็นลบมากขึ้นมากขึ้นอ่ะสาเหตุที่มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้เนี่ยเนื่องจากว่าพอถึงจุด peak นะคะ voltage voltage gated sodium channel เนี่ยมันก็จะปิด แต่ ในขณะเดียวกันค่ะ voltage gated potassium channel มันก็จะเปิดออกทำให้โพแทสเซียมไอออนที่ปกติมันอยู่ภายในเซลล์เนี่ยมันก็ไหลออกนอกเซลล์ค่ะพอเซลล์ประสาทสูญเสียประจุบวกมันก็เลย เอ่อมีศักย์ไฟฟ้าเยื่อเซลล์เนี่ยเป็นลบมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนั่นเองทำให้เกิดเหตุการณ์ในระยะที่สามซึ่งระยะนี้เราจะเรียกว่า repolarization นะคะ อ่ะ อันนี้นะคะก็เป็นเหตุการณ์ ในขั้นตอนที่สามเนอะ repolarization ที่ ศักย์ไฟฟ้าเยื่อเซลล์เนี่ยจะเป็นลบมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ อ่ะ พอศักย์ไฟฟ้าเยื่อเซลล์เป็นลบมากขึ้นใช่ไหมคะ มันก็ควรจะถึงจุดหนึ่งที่กลับไปสู่ ศักย์ไฟฟ้าเยื่อเซลล์ที่ระยะพักก็คือลบเจ็ดสิบมิลลิโวลต์เนอะ แต่น้องๆจะสังเกตว่า มันจะ ตกลงไปต่ำกว่าลบเจ็ดสิบมิลลิโวลต์ก่อนที่จะกลับมาเป็นระยะปกติก็คือลบเจ็ดสิบมิลลิโวลต์ค่ะ ขั้น เอ่อ ขั้นที่ศักย์ไฟฟ้าเยื่อเซลล์มันเป็นลบมากกว่าเจ็ดสิบมิลลิโวลต์เนี่ย เขาจะเรียกขั้นตอนนี้ว่า hyperpolarization ค่ะ สาเหตุที่มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้เนี่ย เนื่องจากว่า พอถึงจุดนี้เนี่ย voltage gated potassium channel มันจะปิดใช่ไหม แต่คุณสมบัติของมันเนี่ย channel potassium channel ประเภทนี้เนี่ย มันจะปิดช้าค่ะ ก็เลยทำให้เซลล์ประสาทเนี่ยสูญเสียโพแทสเซียมไอออนออกไปมากกว่าปกติ ก็เลยทำให้ศักย์ไฟฟ้าเยื่อเซลล์นะคะ เป็นลบมากกว่าที่ระยะพักนั่นเอง อ่ะ อ่ะ อันนี้นะคะก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในขั้นตอนที่สี่ hyperpolarization นั่นเอง แต่ต่อมานะคะ ด้วยกระบวนการโซเดียมโพแทสเซียมปั๊มเนี่ย มันก็จะทำให้ศักย์ไฟฟ้าเยื่อเซลล์เนี่ยกลับขึ้นไป เท่าเท่ากับ เจ็ดสิบ ขออภัยค่ะ เท่ากับลบเจ็ดสิบมิลลิโวลต์ที่ระยะพักหรือว่า resting state ได้นั่นเอง อันนี้นะคะก็เป็น สี่ ขั้นตอนของ action หรือว่าการถ่ายทอดกระแสประสาทนะคะ ตั้งแต่ resting resting state depolarization repolarization และ hyperpolarization ค่ะ แล้วก็จะกลับมาที่ resting state เหมือนเดิม อ่ะ ทีนี้น้องๆก็รู้จักกับขั้นตอนการถ่ายทอดกระแสประสาทไปแล้วเนอะ เราก็ย้อนกลับไปดูโจทย์กันเลย โจทย์นะคะเขาถามว่าสาเหตุใหญ่ของการเปลี่ยนแปลงศักย์ไฟฟ้าในเซลล์ประสาทเนี่ยจากลบเจ็ดสิบเป็นบวกห้าสิบมิลลิโวลต์เนี่ย เกิดเนื่องจากการไหลเข้าของไอออนใดใช่ไหมอ่ะ โดยขั้นตอนที่เขาพูดถึงนะคะก็หมายถึง ขั้นตอน depolarization นั่นเองที่จากลบเจ็ดสิบนะคะไปบวกห้าสิบมิลลิโวลต์เนอะซึ่งขั้นตอนนี้นะคะก็เกิดจากการไหลเข้าของ โซเดียมไอออนผ่าน voltage gated sodium channel นั่นเอง เพราะฉะนั้นนะคะก็ได้คำตอบแล้วเนอะว่าเกิดจากการไหลเข้าของไอออนก็คือโซเดียมไอออนใน choice ข้อสองนั่นเอง สำหรับข้อห้าสิบสี่ก็ตอบ choice ข้อสองนะคะ อ่ะโจทย์แนวๆนี้นะคะน้องๆก็ต้องรู้ก่อนเนอะว่า action potential เนี่ยมันมีกี่ขั้นตอน แต่ละขั้นตอนเกิดจากการไหลเข้าไหลออกของไอออนใดบ้างนะคะ ถึงจะทำโจทย์แนวๆนี้ได้เนอะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลาในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เดี๋ยวขอฝึกก่อน